ตอง
พี่น็อต นี่พี่ตบตองทำไมอะฮะ
วันเนี้ย แม่พี่มาเยี่ยมลูกทำไมตองถึงห้ามแม่พี่ แถมยังไปร่วมมือกับแม่ตองไล่แม่พี่ออกจากบ้านอีก รีบอธิบายให้พี่ฟังเดี๋ยวนี้เลยนะไม่อย่างนั้นพี่ไม่ยอมแน่
แม่พี่นี่มันปั้นน้ำเป็นตัวเก่งจริงๆเลยเนาะ ใช่ แม่พี่มา แต่เขาไม่ได้แค่มาเยี่ยมหลานนะ เขามานั่งอยู่โซฟาเนี่ยแล้วก็มาใช้ให้แม่ตองทำนู่นทำนี่ให้แม่ตองชงชาให้เสิร์ฟน้ำแล้วก็ใช้อย่างเป็นคนรับใช้เลยอะแล้วเขาก็บอกว่าแม่ตองเนี่ยอยู่ที่นี่อยู่ฟรีกินฟรีไม่ได้ทำอะไรสักอย่างพี่ลองคิดดูสิว่าคำพูดแบบนี้มันน่าเกลียดเกินไปหรือเปล่า ตองไม่เข้าใจเลยนะว่าทำไมครอบครัวพี่จะต้องมาดูถูกแม่ตองขนาดนี้อะ
นี่น็อต อะไรที่เป็นความจริงน่ะแกก็พูดได้นะ แต่อันไหนที่มันเกินความจริงน่ะ แกก็ไม่สมควรพูด ตอนที่แม่แกมาอยู่บ้านน่ะ แม่แกเป็นคนพูดจาแย่ๆใส่ฉันกับตองก่อน แกเองก็เห็นไม่ใช่เหรอ
แม่ผมแค่มาเยี่ยมลูกของผม ทำไมแม่กับตองต้องทำให้แม่ผมลำบากใจขนาดนั้นด้วย แม่รู้ไหมแม่ผมเสียใจมากแทบจะเป็นลมอยู่แล้วถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับแม่ผมเนี่ยแม่กับตองรับผิดชอบไหวเหรอครับ
ถึงจะเป็นแม่แกก็ตามเถอะน็อต แต่ถ้าเกิดพูดจาแย่ๆแบบเนี้ยมันก็ใช้ไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะแม่แม่ใจเย็นก่อนนะคะ พี่อยากจะฟังเหตุผลใช่ไหม ได้ตองจะเล่าให้พี่ฟังทั้งหมด วันนี้แม่พี่มาบ้านมาพร้อมกับแอปเปิลเน่าๆไม่กี่ลูกมาถึงเนี่ยก็บอกว่าบ้านนี้เป็นบ้านเขาแล้วก็บอกว่าแม่ตองมาอยู่ฟรีกินฟรีมาอยู่เป็นปีๆแล้วเขาก็บังคับให้แม่ตองจ่ายค่าเช่าบ้านจ่ายค่ากินค่าอยู่ค่าใช้จ่ายต่างๆถ้าแม่ตองไม่จ่ายก็ต้องเอาเงินค่ารื้อถอนบ้านของแม่เนี่ยไปให้เขา แล้วแม่ตองก็ไม่ยอมไงเขาก็เลยผลักแม่ตองไปนอกบ้านน่ะ
ตองก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าแม่พี่สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงไม่ค่อยดีแม่พี่จะไปมีแรงผลักใครได้ยังไงฮะ
แม่พี่สุขภาพไม่ค่อยดีเหรอแต่เท่าที่ตองเห็นเนี่ยมันไม่ใช่เลยนะ แม่พี่เขามีแรงผลักแม่ตองไปจากนอกบ้านแล้วก็มายืนด่าตองกับแม่ตองแบบเนี้ยตองว่าเขาแข็งแรงดีต่างหากพี่น็อตตอนที่ตองท้องแม่ตองเขาก็มาช่วยดูแลตลอดนะลูกเกิดมาแม่เขาก็ช่วยเลี้ยง แล้วค่าใช้จ่ายในบ้านเขาก็ยังช่วยออกอีกด้วยอะแล้วพี่กับแม่พี่เคยช่วยออกอะไรบ้างอะฮะ
ก็เงินของพี่แม่พี่เป็นคนเก็บพี่จะเอาเงินที่ไหนไปให้ตองอะและอีกอย่างหนึ่งอะแม่ตองก็มีเงินตั้งเยอะ ให้ช่วยออกนิดออกหน่อยจะเป็นอะไรไปฮะ
แล้วแม่ตองเขาต้องช่วยแม่พี่ด้วยเหรอแม่พี่เขาพูดออกมาหน้าตาเฉยว่าถ้าจะให้เขามาช่วยเนี่ยตองกับแม่ก็ต้องจ่ายเงินให้เขาเดือนละ15,000พี่มันมากเกินไปหรือเปล่า ลูกตองเนี่ยมันไม่ใช่หลานเขาหรือไงอะฮะ แล้วที่กับลูกของพี่ชายพี่นะ ตองเห็นเขาไปดูแลให้ฟรีๆไม่ต้องจ่ายเงินอะไรสักบาทเลยแล้วตอนที่พี่สะใภ้เขาอยู่ไฟแม่พี่ก็หอบข้าวหอบของดีๆไปให้เขามีทั้งผักผลไม้ดีๆทั้งนั้นน่ะแต่ที่กับตองผักแค่ต้นเดียวตองยังไม่เคยได้กินจากแม่พี่เลยแถมยังมาขอเงินตองไปใช้ตลอดอีกอะ
ตองจะมาเทียบอะไรกับพี่สะใภ้พี่ พี่สะใภ้พี่อ่ะเขาเรียนจบมหาลัยดังๆพ่อแม่เขาก็มีหน้ามีตาทางสังคมตอนแต่งงานอ่ะเขาก็ให้เงินมาตั้ง1.5 ล้านแถมยังหางานให้พี่กับพี่ชายพี่อีกตองอ่ะให้อะไรพี่บ้าง <laughs> ครอบครัวของตองอ่ะมันก็แค่คนบ้านนอกเงินค่ารื้อถอน2 ล้านก็ไม่ยอมให้พี่และแบบเนี้ยใจพี่เอ็นดูตองได้ยังไง
พี่ไม่มีสิทธิ์มาพูดแบบนี้นะ เงินนี้เนี่ยแม่เอาคุยกับตองเอาไว้แล้ว ครึ่งหนึ่งเขาจะให้ตอง ส่วนอีกครึ่งเขาจะให้พี่ชายตอง แล้วพี่ยังไม่พอใจอีกเหรอ พี่จะมาเอาทั้งหมดแบบนี้ได้ยังไงอะถ้าพี่เอาไปทั้งหมดอะพี่ชายตองเขาจะแต่งงานยังไง
พี่ของตองเนี่ยทำงานมาตั้งนานยังหาเงินแต่งเมียเองไม่ได้อีกเหรอ <laughs> ไร้ความสามารถจริงๆ ตองเป็นเมียของพี่นะเงินของตองมันก็เหมือนเงินของพี่อ๋อพี่เปลี่ยนใจแล้ว เงินต้องเป็นของพี่ทั้งหมด ถ้าไม่อย่างนั้นตองก็ออกจากบ้านพี่ไปเลย
น็อต ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าแกจะเป็นคนแบบเนี้ย ตอนที่แกอยากแต่งงานกับลูกสาวฉัน แกสัญญาว่ายังไงฮะ แกบอกว่าแกจะดูแลลูกสาวฉันไปตลอดไม่ใช่เหรอ
งั้นแม่ก็เอาเงินมาให้ผมสิผมจะได้ดูแลตอง ตอนนี้งานของผมมีปัญหาผมต้องการใช้เงินด่วน
แกมีสิทธิ์อะไรมาขู่ฉันฮะ
พี่น็อต แม่เขาเป็นแม่ตองนะ เขาดูแลเรามาตลอด พี่มีสิทธิ์อะไรมาพูดจาขู่แม่เขาแบบนี้
งั้นก็ไปขอโทษแม่พี่สิ ไม่อย่างนั้นตองกับแม่ก็ออกไปจากบ้านพี่ซะ
ไม่มีทาง ตองไม่รู้นะว่าตองไปแต่งงานกับคนอย่างพี่ได้ยังไงแต่ตอนนี้ตองตาสว่างแล้วพี่มันก็แค่คนเห็นแก่ตัวคนหนึ่ง
ไม่มีทางงั้นเหรอ สงสัยพี่ต้องแสดงให้เห็นแล้วมั้งว่าใครใหญ่ที่สุดในบ้านหลังนี้อย่าหาว่าพี่ใจร้ายก็แล้วกัน
นี่น็อต หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ แกกล้าดีไงจะมาทำลูกสาวฉันแบบนี้ฮะ ตองเพิ่งจะคลอดลูกร่างกายยังไม่แข็งแรงดีเลยแกทำแบบนี้มันเกินไปไหม
พี่จะเอาแบบนี้ใช่ไหมพี่น็อต ได้ งั้นตองจะฟ้องพี่ พี่อย่ามาเสียใจทีหลังก็แล้วกัน
ตอง แม่ขอโทษนะลูก แม่เป็นคนผิดเอง ที่ตอนนั้นแม่บังคับหนูให้มาแต่งงานกับคนแบบนี้น็อตมันใจร้ายมาก ที่กล้ามาทำร้ายลูกต่อหน้าแม่น่ะ แม่เสียใจนะลูก ที่ตอนนั้นแม่ตัดสินใจแบบนี้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ มันไม่ใช่ความผิดของแม่นะคะ แม่ไม่รู้นี่คะ ว่าผู้ชายคนนี้มันนิสัยสันดานแบบเนี้ย แต่พอมาถึงขนาดนี้แล้วอะต้องบอกเลยนะคะ ว่าตองทนอยู่ต่อไปไม่ไหวแล้วค่ะแม่ พี่น็อต ต้องบอกพี่เอาไว้อย่างนะ เงินส่วนที่ตองจะได้เนี่ยตองไม่มีวันให้พี่สักบาทพี่เลิกหวังไปได้เลย
พี่ทำเพื่อครอบครัวของเรานะพี่ต้องการใช้เงินก้อนนี้ตอนนี้งานพี่มีปัญหาถ้าพี่ไม่มีเงินก้อนนี้ไปจัดการเนี่ยครอบครัวเราก็แย่กันหมด ถ้าพี่แก้ไขปัญหานี้ได้อะงานพี่ก็จะดีขึ้นบ้านของเราจะได้สบายมากขึ้นไงทำไมตองไม่เข้าใจพี่อะ
เข้าใจงั้นเหรอ พี่ทำงานหนักทุกอย่างมันเพื่อตองเหรอพี่เลิกแกล้งทำเป็นคนดีทำตัวเสียสละสักทีเถอะ ตองไม่เชื่อพี่อีกแล้วพี่มันก็แค่คนโลภมากคนหนึ่งคนไม่รู้จักพอคนหนึ่งพี่จะกล้ามาพูดอีกเหรอว่าพี่ทำเพื่อตองอะ ตลก
ถ้าตองไม่ให้เงินก้อนนี้กับพี่ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่จะเก็บตองไว้ทำไมรีบไปเก็บข้าวของและพาแม่ตองออกไปจากบ้านพี่เดี๋ยวนี้และอย่าหวังเลยนะว่าจะได้กลับเข้ามาอีกอะ
น็อต แกนี่ไม่มีหัวใจจริงๆเลยนะ แกกล้าไล่เมียที่กำลังอยู่ไฟออกจากบ้านนี่นะ
ได้ ถ้าพี่จะเอาแบบนี้ก็ได้ งั้นเราหย่ากันแต่ลูกต้องอยู่กับตอง แล้วพี่ไม่ต้องห่วงนะของในบ้านเนี่ยตองจะไม่เอาไปสักชิ้นเลย
ไม่มีทางลูกต้องอยู่กับพี่ตองไม่มีสิทธิ์เอาลูกไปทั้งนั้นและอย่าหวังเลยว่าจะได้เจอหน้าลูกอีก ถ้าตองอยากทำหน้าที่แม่ของลูกแล้วก็พี่แนะนำนะเอาเงินมาให้พี่สิ
นี่พี่ใจร้ายขนาดนี้เลยเหรอพี่น็อต ตองยังให้นมลูกอยู่เลยนะ เอาจริงๆตามกฎหมายแล้วเนี่ยลูกต้องอยู่กับตองด้วยซ้ำแต่ก็ได้ถ้าพี่จะเอาแบบนี้ก็ได้งั้นเราก็ไปเจอกันที่ศาล
นี่คิดจะขู่พี่งั้นเหรอ พี่ไม่กลัวหรอกนะตองอยากขึ้นศาลใช่ไหมขึ้นเลยแต่ตอนเนี้ย รีบไปพ้นสายตาพี่เดี๋ยวนี้เลย ไป
ไปค่ะแม่
โอเอโอเอหยุดร้องสิลูกโอ้ย โอ้ย ทำไงดีวะเนี่ยโอ้หยุดร้องนะครับหยุดร้องนะ โอ้ย โอ้โอเอโอเอโอเอ แม่ ตอนเนี้ยผมไล่ตองกับแม่ตองออกไปจากบ้านแล้วนะแม่ แม่รีบกลับมาหาผมเถอะตอนนี้ลูกผมร้องไห้หนักมากเลยอะผมไม่รู้จะทำยังไงอะ
อะไรน็อตแกไล่ตองออกไปทำไม ฉันบอกว่าให้แกไล่แม่ของตองออกไปไม่ใช่ตองและอย่างเงี้ยตองไปแล้วแล้วใครจะเลี้ยงลูกให้แกล่ะแกนี่มันตัวสร้างปัญหาชัดๆ
แม่ก็เป็นเพราะตองอะไม่ยอมให้เงินก้อนนั้นกับผมไงผมจะเก็บตองไว้ทำไมอะแม่รีบมาเหอะผมเลี้ยงลูกไม่ไหวเนี่ย
ลูกแกแกก็เลี้ยงเอาเองสิฉันไม่มีเวลาเลี้ยงให้แกหรอกนะ แกหาทางเอาเองละกัน
งั้นเอาไปให้เมียพี่บิ๊กเลี้ยงไหมอะ
ไม่ต้องเลยเมื่อกี้ฉันโทรไปหาเมียบิ๊กมาแล้วเมียบิ๊กเขาบอกว่าเขาไม่มีเวลาเลี้ยงให้
เอาแม่แม่พูดแบบนี้แล้วผมจะทำไงอะ เอาแม่แม่แม่ โอ้ย โอ้ย เราจะทำยังไงดีวะเนี่ย เราไม่น่าทำแบบนั้นกับตองเลยอะ โอ้ย ไม่ว่าเราจะทำอะไร อย่าใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหา